พาชมบรรยากาศยามมื้อแลงจ้ะพี่น้องเบิ่ง ท้องฟ้าสวยงามมาก บ้านติดทุ่งนาจ้ะ บรรยากาศยามมื้อแลงเบิ่งดูจ้ะ งามคัก ข้าว บรรยากาศนาข้าวตอนเย็น ข้าวกำลังสิถอกแล้วจ้ะพี่น้อง ถอก ข้าวออกรวงจ้ะ ใกล้สิได้เก็บเกี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง อันนี้ดอกไม้ริมทาง นี่เป็นต้นบอนจืดจ้ะ เพิ่นเอิ้นนางหวาน เอาไปแกงได้จ้ะพี่น้อง แกงใส่น้ำยานาง น้ำปลาร้า ผักชะอม เบิ่งดูละจ้ะพี่น้อง นาข้าว ข้าวออกฮวงแล้วจ้ะ กลางเดือนพฤศจิกา ก็ได้เริ่มเกี่ยวแล้วจ้ะพี่น้อง นาข้าวสวยงาม นี่เจ๊เดือนมาเก็บผักบุ้งนำจ้ะ ผักบุ้งนา เอาไปอบตา อบตายามมื้อเช้าจ้ะพี่น้อง อาการปวดตาแสบตา เคืองตาหาย ก็จ้ะ ท้องฟ้ายามมื้อแลงแม่จ้ะ เบิ่งงามคัก สวยงามมาก บรรยากาศตอนเย็น บรรยากาศนาข้าว ชีวิตชาวไร่ชาวนาก็จั่งซี้ล่ะจ้ะพี่น้อง บรรยากาศชนบท วิถีชีวิตชาวนา ต่างจังหวัด ท้องฟ้ายามมื้อแลง สวยงาม สีเหลือง <laughs> สีแดงทอง งามมากเลย นี่ก็เป็นหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง หมู่บ้าน บ้านติดทุ่งนา ติดทุ่งนาข้าว ชมบรรยากาศยามเย็น ที่บ้านหนองแวงค่ะ บ้านหนองแวง ตำบลโอโล อำเภอภูเขียว จังหวัดชัยภูมิ กลางเดือนพฤศจิกาก็พอเกี่ยวแล้วจ้ะเนี่ยพี่น้อง ข้าวออกรวงแล้ว <laughs> เอาบรรยากาศท้องฟ้า ท้องนา ทุ่งนาข้าวเขียวมาให้ชมค่ะ ขอบคุณค่ะ